สวัสดีค่ะ ร้านยาเภสัชแพรนะคะ วันนี้จะมาแนะนำชุดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่คุณแม่จะต้องมีหลังจากคลอดน้องทารกแล้วนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวสำลีนะคะ และแอลกอฮอล์นะคะ ที่ใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาดรอบสะดือเด็กนะคะ ถัดมานะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์อาบน้ำน้องนะคะ เพื่อให้ตัวสะอาด แล้วก็จะมีทิชชู่เปียกนะคะ ที่ใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาดตัวน้องนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบน้ำบริสุทธิ์เนาะตัวทิชชู่เปียกส่วนใหญ่จะอ่อนโยนสำหรับเด็กนะคะ คุณแม่ก็ต้องเลือกตัวที่ไม่ใส่น้ำหอมนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดการระคายเคืองที่ผิวหนังของน้องค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีตัวผ้ายางนะคะสำหรับรองกันเปื้อนค่ะ ก็จะมีผ้าอ้อมนะคะ นี่เลยมีพวกลายน่ารักน่ารักนี้คุณแม่ก็เลือกใช้ได้เลยนะคะ จะมีตัวเสื้อผูกนะคะ มีหมวกและถุงมือนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าลูกของเรานะคะมีอาการท้องอืดเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะตัวยาน้ำนะคะสำหรับบรรเทาอาการท้องอืดนะคะ ซึ่งตัวยาน้ำบางตัวบางยี่ห้อนะคะ ที่คุณแม่สามารถเลือกได้เนาะก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดได้เลย ส่วนใหญ่จะเริ่มใช้ที่ครึ่งช้อนชานะคะ คราวนี้ถ้ามีอาการคัดจมูกนะคะ ก็อาจจะใช้พวกขี้ผึ้งนะคะที่ระเหยนะคะ เพื่อจะช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นตัวเจลลดไข้เด็กนะคะ ก็สามารถแปะได้ ซึ่งจะมีสูตรที่อ่อนโยนสำหรับเด็กนะคะ ในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ถัดมานะคะ ถ้าลูกของเรามีอาการคัดจมูกเนาะนอกจากจะใช้ตัวขี้ผึ้งแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์หัวหอมนะคะ ซึ่งจะมีหลายแบรนด์เนาะชุดอุปกรณ์ล้างจมูกนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นตัวเกลือหรือว่าน้ำเกลือก็ได้นะคะ หรือสะดวกกว่านั้นก็จะเป็นพวกสเปรย์พ่นนะคะ เพื่อใช้สำหรับทำความสะอาดโพรงจมูกของน้องนะคะ ล้างพวกเศษน้ำมูกนะคะ จะได้หายใจสะดวกมากขึ้นค่ะ คราวนี้นะคะก็จะมาพูดถึงส่วนของน้ำนมแม่นะคะ ซึ่งน้ำนมแม่เนาะเป็นน้ำนมที่มีคุณภาพดีที่สุดนะคะ เหมาะที่จะให้เด็กทารกนะคะ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้น้องนะคะ ยิ่งดื่มนมแม่มากยิ่งดีนะคะ อุปกรณ์ที่จำเป็นเนาะอย่างเช่น เครื่องปั๊มนมนะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่ใช้มือเนาะแล้วก็ที่จะเป็นเครื่องอัตโนมัตินะคะ ที่เป็นแบบไฟฟ้านะคะ คุณแม่ก็เลือกใช้ได้เลย อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีอีกก็จะเป็นพวกถุงเก็บน้ำนมนะคะ เพราะว่าจะได้แช่ฟรีซไว้เนาะไว้สำหรับเจ้าตัวเล็กของเรานะคะ ก็จะมีตัวถุงซิปนะคะ ที่จะเอาไว้เก็บเป็นสต็อกนะคะ เขียนว่าล็อตนี้วันไหนปั๊มเมื่อไหร่อย่างนี้นะคะ คุณแม่นอกจากปั๊มนมเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมีตัวแผ่นซับน้ำนมนะคะ ขวดนม ขวดจิ๋วๆสำหรับเจ้าตัวน้อยของเรานะคะ ก็จะมีพวกจุกนมนะคะ ที่เป็นตั้งแต่0บวกคุณแม่ก็ลองเลือกดูนะคะ จะมีหลายยี่ห้อนะคะ นอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออุปกรณ์ล้างทำความสะอาดขวดนมนะคะ หรือว่าถ้าจะดีเลยก็คือใช้วิธีการนึ่งขวดนมนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเครื่องนึ่งขวดนมแบบอัตโนมัติเนาะคุณแม่อาจจะลองเลือกดูในท้องตลาดนะคะ มีหลายยี่ห้อเลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบาย